สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับ srirachacamp อุปกรณ์เดินป่าทุกชนิดสาขาเซวังโคราชนะครับวันนี้ผมก็จะนำอุปกรณ์ที่เอาไว้สำหรับประกอบอาหารในยามเราไปตั้งแคมป์นะครับผมไปค้างแรมในป่านะครับหรือไปเที่ยวเดินป่าประมาณนี้นะครับผมไปกางเต็นท์แคมปิ้งกันนะครับก็ผมขอแนะนำจะเป็นกล่องใส่อาหารนะครับผมกล่องอาหารอลูมิเนียมนะครับจะมีอยู่2ไซส์2ขนาดนะครับใช้ประกอบอาหารต่างๆนะครับหรือว่าจะหุงข้าวก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับผมแต่นี้จะมี2ไซส์นะครับจะมีกล่องอลูมิเนียม ไซส์800มิลลิลิตรนะครับแล้วก็กล่องอลูมิเนียมไซส์500มิลลิลิตรนะครับ ก็เดี๋ยวผมมาเอาให้ดูทีละตัวเลยนี่จะเป็นลักษณะอย่างนี้เลยนะครับเป็นอลูมิเนียมเลยนะ เลย ตัวเล็กนี้นะครับจะอยู่ราคา690 บาทนะครับมีบริการจัดส่งนะครับไม่ว่าจะเป็นโอนหรือปลายทางนะครับนี่ลักษณะกล่องก็จะเป็นประมาณนี้เลย นี่นะครับ ตัวนี้ก็เอาไว้จับนะครับเวลาเราไปวางบนเตาหรือเตาถ่านนะครับผมไปวางบนเตาแก๊สของเราหรือว่าเตาถ่านนะ จะใช้ ทำประกอบอาหารได้หลากหลายอย่างเลยนะครับผมนี่ข้างในก็จะเป็นประมาณนี้ นี่เลยอันนี้จะเป็นไซส์เล็กหน่อยนะครับตัวนี้จะไซส์500มิลลิลิตรนะครับผมนี่มีหูจับให้อย่างดี นี่นะครับ อันนี้จะเป็นตัวเล็กนะ ตัวต่อไปนะครับนี่จะเป็นตัวใหญ่ตัวนี้จะเป็น800มิลลิลิตรนะครับผมนี่ จะใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับตัวนี้ก็จะมีขีดบอก ใส่ปริมาณอาหารปริมาณข้าวปริมาณน้ำนะครับผม ตัวนี้เอาไว้สำหรับหุงข้าวก็ได้นะครับผมหรือว่าประกอบอาหารเมนูต้มเมนูอะไรก็ได้นะครับแล้วแต่คุณลูกค้าเลย นี่ก็จะมีฝาปิดให้อย่างนี้เลย ข้างในก็จะมี จะเห็นเป็นตีพิมพ์เป็นขีดบอกนะครับใช้หุงข้าวได้อย่างดีเลย พร้อม นี่นะครับผมจับนะครับเหมือนกันเลย ใช้ประกอบอาหารได้หลากหลายอย่างเลยนะครับ นี่ในยามเราไปแคมปิ้งนะครับผมแล้วเรา ไม่มีกระทะไม่มีกระทะไม่มีหม้อหุงข้าวนะครับผมนี่ ก็ใช้ตัวนี้ได้เลยนะครับพกพาง่ายนะครับสะดวกสบายมีน้ำหนักเบานะครับเป็นอลูมิเนียมทั้งนั้นเลย แล้วก็ร้อนไวแน่นอนนะครับหุงข้าวสุกแน่นอน มีพร้อมขาจับนะกันความร้อนนะทั้ง2ตัวเลย นี่นะครับ นี่เลย ใช้หุงข้าวหรือว่าจะ ทำยำปลากระป๋องหรือทำต้ม เกี่ยวกับ รายการต้มนะครับผมทำน้ำซุปทำอะไรอย่างนี้นะครับผม ก็ใช้ได้นะผมใช้ประกอบอาหารได้ หุงข้าวด้วยต้มไข่ไปด้วยก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับตัวนี้นะ ตัวใหญ่นะครับตัว800มิลลิลิตรนะครับจะราคาจะอยู่890 บาทนะครับมีบริการจัดส่งนะครับไม่ว่าจะเป็นโอนหรือปลายทางนะครับ นี่สำหรับตัวนี้นะ นี่เลย ก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับ กล่องอลูมิเนียมนะครับกล่องใส่อาหารอลูมิเนียมนะจะมี2ไซส์นะครับอยู่ที่ร้านเรานะตอนนี้ ก็ลูกค้าท่านใดสนใจ ก็ทักเพจเราเข้ามาได้เลยนะครับทาง srirachacamp นะครับหรือว่าจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอจบการนำเสนอกล่องอาหารอลูมิเนียมไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีนะครับ